แม่ลูกลูกแม่เนาะ เอา แม่นี่ยาวยาวครับตัวนี้สูงเมตร40กว่า เมตร40กว่า ตัวนี้งามอยู่เลยพี่น้องครับ เขามาเล่นกันอยู่นั่นเอาเล่นอยู่พอในของคุณมาเล่นอยู่นั่น จับเบิ้งสีโคกกันเบิ้งลูกออกโพมาลานี่ครับแดงจำถือแดงละงามครับ แดงจำจักเดือนละลูกไหมนี่ ไล่มาได้แม่ซื้อไปนี่ เท่าไหร่ เนื้อเนาะ งามที่เป็นเนื้อพี่น้อง20,000 อุ้ย เอา พ่อใหญ่เรามาเลี้ยงอยู่นี่เอา
เล็กอยู่ดีละครับให้ราคากันนี่ละ
เลี้ยงอยู่เอา เนี่ยมันอยู่สีบ่หลอกดอกพอเอ้ย
28,500
20,000เท่าไรพอ แดดส่องหนาวะ20,000เท่าไหร่ เอา มือนี้เงียบๆได้พี่น้องมือนี้ไม่ค่อยเข้ากันนะ28,500 บาทแม่ลูกลูกแม่ เอ้าหมอนี่รุดเสือกมากป่ะนี่285ครับ ผมต้องปิด จมูกได้พี่น้องตลาดนี้โอ้ขี้ฝุ่นแห้งวะนี่285ห้องให้ต่อซื้อเด้อพี่น้องครับ เอาเบิ้งตัวแรกครับพี่น้องครับเบิ้งเด้อ28,500 บาท มันตอนอยู่3เจ้าครับพี่น้อง ตัวนี้คาดว่าสีบ่เหลือดอก แม่เครื่องอมอุ้ย ผมอยู่ใกล้บักฮานี่วะตัวผู้285เครื่องได้อยู่พี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงบ่พอ จังได้ไปเลี้ยงบ่
แม่นไปขายคือกัน
อ๋อขายต่อเนาะ285เอาต่อเอาต่อ มึงขายได้เท่าไหร่
ขายเลยนั่นรถใดอยู่1,000ครับ275
275เอาพอ
ละหมื่นกว่าบาท
เอา ต่อพอต่อใส่เบอร์มาให้ตีละ
เบอร์โทร
ครับ
ไอ098 1817
098 1817
885ครับ
885
โทรเลยส่งฟรี100 กิโล
275ส่งฟรี100 กิโล
ครับผม
100 กิโลฮอดศรีสะเกษพอดีแล้วเนาะ
ฮอดแล้วสีเกตกระทงครับคันได้ 27
ครับยโสกับพอได้เอาใส่275เด้อ
ฟรีเลย100 โล
ต่อเด้อพอเด้อผมสิไปเดี๋ยวเห็นไปทางอื่นก่อน ผมเขาต้องส้นง้อเนื้อเด้อพี่น้องง้อเนื้อง้องามมาที่ตรงฟังคุณ ที่เขาต้องง้อเนื้อก่อนถามราคาง้อเนื้อให้ที่ลูกมันงามตัวนี้เด้อครับ275เบอร์เมื่อกี้โทรมาพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งนี่เขากำลังบลิงกันอยู่นี่ ตัวนี้ยาวว่ะ เม็ด
นี่ยังอีกแล้ววะ
นี่มาเล่งงัวกันนี่เท่าไรละพอตีนี่ ไล่ไปไหนพอ
ฮะ
ไล่ไปไหน
ห้อง20,000
20,000ซื่อๆนี่บ่
แม่น
สองเพียงกันบ่
ห้องแล้ว
เขาว่าซื้องัวป่ะนะ
หมอเขาเจ้ามา เขาจะมาเบิ่ง
มาเบิง เอา สองเพียงมาละเขาแล้วมาละ
มาแล้ว
จุงงัวต้องเบิ่งเด้อหลังเลย ว่าญาติดีๆเอาไปอยู่ ไอ้สำโรงทาบตามกันจนใส่แตกเลย เอาต้นหนึ่งควายต้นนั้น สองเพียงนะพอเนาะ
ห้อง
ห้องไว้ซื้อดอกหัวลุ่นๆครับ หัวนี่ประมาณปีคือปีปลายเนาะ
ว่าเขา2 ปี
นั่นล่ะปีปลายครับแถวเท่าได เอาต่อเอา เดี๋ยวมึงเถื่อถ่ายมันก่อน ถ่ายเง่าหางดีครับ เสียงผมสีบ่ค่อยดีเลยพี่น้องเพราะผมปิดแมสเลยมื้อนี้ผมขี้ฝุ่นมาหลาย โอ้อ้างไปหางหมาเลยเป็นห้องสองเพียง มึงซื้อบือเรานะ
เปียต่อเปียร่อง
เพื่อต่อพอร่อง
เอารถหลายรถเจ้า
เอาลูๆบ๊ายบายอยู่
หลายเลย
เอาตอนเอาอยู่เด้อตัวนี้
จะหนาละจอรถ
ตัวนี้สวยอยู่
ขาจังไหนว่าจะไป
ให้เราไปเลี้ยงซะพออุ้ยตัวนี้งามวะ นี่ก็อ้วนๆสิ ส่งแบบนี้ไม่เป็นส่งยังสีพี่น้องนะผมสิบอกพี่น้องนิดนึงเด้อ ส่งแนวนี้คือส่งงัวเป็นมันเด้นี่ ส่งงัวนี่งัวเป็นมันเด้ งัวเป็นมันเบิ่งสังเกตง่ายตัว อ่านเป็นเนื้อแบบนี้นี่เด้อ อันที่บอกเราเฮ้ย ผมบอกแล้วบอกระวังระวังระวัง เขาบอกแหลมเลยเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ก็นี่ก็งัว ตาลาย เอาต่ออยู่ ระวังนี่ด้วยครับพี่น้องครับ มีเลขโทรศัพท์บ่ล่ะ มีเบอร์บ่ เบอร์โทรศัพท์มีบ่
มีอยู่
ใส่มาเลย เพื่อได้ขายกันนะไลฟ์สดอยู่
บ่
ครับใส่มาเลย
เอาใส่ไปเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไอ้พ่อ
ศูนย์ศูนย์เท่าไหร่เบอร์โทรศัพท์
094
094
518
518
4478
4478มองขายเลยเท่าไหร่เอา
9,500เลยบ่
เออเอา19,500 บาทเด้อแต่เอื่อยเราไม่เลี้ยงกันว่าอยู่เดี๋ยวเอื่อยได้เฝ้าเอาเลยตัวนี้เอื่อยไอ้นี่ เออหันไปแล้วกันพอเอา ครับเจ้าบ้านเขามาหาซื้อง้อเลี้ยงอยู่ โอ้ยกี่คนได้สองโต วัวเนื้อ เป็นยังหรอพอ เนื้อพอตัวนี้ จักบาทพอเนี่ย ขายเท่าใด12,500 บาทเอา ประมาณนี้แหละครับพี่น้องว่า ส่งนี่ตีเป็นเนื้อไป เอา หลงเหลียงเลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ เขาเกี่ยวเขาเนาะ เกี่ยวเขาเกี่ยวหนังกันนะ ไปจักนาทีแล้ววะ ขี้มูกไหลแล้วผมมาเทอนี้เอา เบิ่งแม่ลูกตัวนี้ก่อนเว้ย แม่ลูกลูกแม่ ของไผตัวนี้ครับนี่แม่ลูกลูกแม่นี่ของไผเนี่ย
เอากล้วยครับ
ของมาอยู่เด้อครับ
พี่อะไรมาพี่ แต่มาแล้ว
ของไผของลูกเพิ่น เท่าไหร่28ครับ28,500 บาท เอาตัวนี้ไปบุรีบ่เอ่ยเพราะมันมีลูกแล้ว มันได้สองตัวได้เนี่ย
ห้องหลายบ่เนี่ย
28,500ต่อได้อยู่หรอเขาก็ทองเพื่อต่อนั่นล่ะ
เขาวิทยานจะหรือ เขามาเท่าแรก
285น้อยเนาะ เอาแม่ลูกลูกลูกแม่เด้อ มีเลขโทรศัพท์อะไรใส่มาในโลกผมไลฟ์สดอยู่ ใส่มาเลยใส่มาเลย บอกมาเลย
81
081 065เอาไหมเอาไหมเอาไหม
0661
0 0นั่นก็ บ่แม่นบ่แม่นเอาไหม0 085ป่ะ081 065 0661เนาะ285พี่น้องครับบอกพวกเราเงินเลยเด้ แม่ลูกลูกแม่ลูกงามอยู่แม่ก็เป็นงวดไทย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 กระด้างถึงไทยใหญ่ มัดกัดวะ
7,000ที่ล่ะ
สายเนื้อ นี่ก็เนื้ออีกตัวเนาะ
ถือว่าไป
เอาจะตั้งมันที่เหลือยังไง
ถือว่าเพิ่มไปหลายแล้ว
ง้อหน่อยไปนี่พี่น้องครับ ง้อหน่อยง้อหน่อยไปนี่มึงทำง้อหน่อยตอนนี้ไปนะ ง้อหน่อยนี่หลายไปในเท่าไหร่นี่สิ
7,300ครับ
7,300พ่อเลี้ยงวะเนาะ บางขายเท่าไรเอาหมอเงินเลยนี่
ว่าจะเอา 7,000ว่าจะเอา6,800ครับ
6,800หมอเงินเนาะ เอา มีเบอร์โทรบ่ใส่บ่มีเนาะไอ้เนาะซ้ำนี่เนาะซ้ำนี่ครับ เอายังไงเบิ่งก่อน มือนี้เงียบๆเนาะ
แม่นครับแม่น
เงียบเขาเกี่ยวเข่าครับมือนี้ผมหูทุกสนามเป็นแบบนี้มันเลย เกี่ยวเข่า เรื่องไหนครับมือนี้เงียบเนาะ
เงียบเงียบเงียบ
เขาเกี่ยวเข่าได้เนาะ
ให้8,000
อีเล่อะไรมาในพอน่ะ อีเล่ของไผนี่
เดี๋ยว
เล่อะไรมาในพอนี่
8,000ดู
พ่อเล่อะไรไปนี่พอ เล่ตัวนี้อะไรไปเนี่ย
2,500
20,000 กับ 500
ยังไปหาดบใจ
20,000 กับ 500
ไปหาไป
ใส่เหล่ใส่เหล่
ก่อนหลายคนก่อน
มันห้องหาลูกกันบ่เนี่ยแยกลูกบ่คือห้องหาลูกน่ะ หาลูกมาแล้วโอ้ว่าอยู่ห้องหาลูก
ไปหาไป นี่เราด้วย
เดี๋ยวใส่เบอร์ผมมาแล้วเขาถามมาเนี่ย มีเลขโทรศัพท์บ่
นี่ก็
มีเบอร์บ่เบอร์
ลูกขายแล้ว
บ่เอาแม่มันดีล่ะใส่เบอร์มาก่อนเร็ว
เอากระพัน19,000
19,000มีเบอร์โทรศัพท์บ่ ใส่มาใส่มาแล้วใส่มาเพื่อเขา
082 082
082
379
389
379
082 379
75
75
7155
7155ห่วยลิ้นรั่วๆแสดงโอ้ยก็ว่าอยู่ <laughs> ต้องแต่ว่าลิ้นรั่วๆเนี่ย
ฝรั่งร่วง
บอกฝรั่งให้ฟังแนวลิ้นรั่วๆเป็นหยังอยู่เอ๊ะแปลกๆอยู่ เอาพี่น้องครับมองเอาเงินเลยหมื่นเท่าไหร่ก็ หมื่นกว่าปัญหาเด้อเอาพี่น้องครับ ว่าอยู่ลิ้นไอ้แล้วรั่วๆตอนมึงอยู่ เพิ่นแยกลูกไปแล้วครับเพิ่นแยกลูกไปแล้ว
ได้
มาเบิ่งเหลือตัวหน่อยตัวเดียว
ครับผม
8,500อีนี่ขายไปแล้ว
แม่นครับ
ฮะ
นี่ขาย15,000ครับ
ขายไปเรียบร้อยบ่
ครับผม
อีนี่ขาย15,000ขายแล้วเหลือตัวนี้เหลือตัวหน่อยตัวนี้ มันก็พอเลี้ยงนี่เนาะ พอเลี้ยงนี่เนาะเอาออกซะดึงมาไปบ่เออนี่ตัวขายไปแล้วครับ15,000ตัวนี้8,500เนาะ มือนี้เป็นอย่างไรถามราคากันมือนี้ราคาได้บ่ งัวหน่อยงัวหน่อยงัวหน่อยเดี๋ยวขายเนาะ
ครับ
งัวใหญ่กับอืดๆเด้
เอาว่าไงเกิด
อืด
ว่าหน่อยขาย
แต่งัวเนื้อมันขายดีอยู่ปกติอยู่แล้ว
ครับ
พวกงัวงามงัวเลี้ยงบ่เขาเลยมันเห็นบ่ พี่น้องครับมื้อนี้เงียบได้พอสังเกตว่าช่วงข้างหน้าน่ะมันสิเนาะ บ่มีเลยเนาะมื้อนี้
ครับ
เขาเกี่ยวเขากันน่ะ มาเอาเบอร์ใส่ตัวนี้ผมเนี่ย
094ครับ
094
307
307
1254ครับ
1254โทรมาพี่น้อง งัวอยู่สนาม ผมขึ้นไล่เป็นช่วงๆตัวไอ้
สิรินทรครับ
ซิลินทอนเด้อ
ที่ขายกล้วยครับก็สร้างเหลืองเลย
เงียบทุกสนามเลย
ผู้ขายกล้วยครับต้องสร้างเหลืองตั้งแต่เบอร์1ฮอดเบอร์13รับเงินหนา
ตอนนั้นมันขายอันอ้อมไม่กวาด
เต่าแก่มีธุระ ก็สร้างเหลือง1ฮอด13
งัวน้อยขายได้พี่น้องครับวันนี้งัวน้อยๆเด้ราคาบ่ถึงหมื่นนี่ขายดีกว่า แต่ถ้าราคาเกินหมื่นมันก็ต้อง อุ้ย
ไวๆด่วนๆทำเวลาตกแก่นะ
นี่ยังสี่ขายได้นี่ต้นนี้หน่อยสายเนื้อหน่อย
เจ้าสร้างเหลือง1ฮอด13ผู้ใดเป็นเจ้าของกล้วยเป็นผู้ขายก็ไปแก่
เอา
นำไปซื้อขายรับเงินครับ
โอ้ยฝุ่นไหมนี่เดี๋ยวว่าผมเอาแมสไอ้อนามัยมากมานี่พ่อได้สู่เขาแน่ ได้ขายแล้ววะ นี่คือขายยากอย่างนี้เหรอ
จ้า
ขายยากนะแม่เนาะ แม่เราเสียงวดไทยมาขายพี่น้องครับมีเจ้าเดียวอย่างไรอยู่ในสนามเจ้าเดียวนะ
เจ้าเดียวนี่นะจ้าสุยาง
สุยางนวลมื้อนี้ลูกเขยมานำบ่
ลูกเคยเกี่ยวเขา
นั่นผมบอกว่าอยู่
ข้าเกี่ยว
มามีแต่ลูกชายมือปืน
บ่ มีเบอร์โทรบ่ล่ะสิใส่ให้ เรามีเบอร์โทรบ่
โอ้ผมได้แต่งัวของผมบ่ค่อยมีงัวนี่ครับมามีแต่
บ่ เฉลี่ยตัวเท่าไรแม่
เอาเบอร์โทรให้แม่
บ่แม่น
ใช้เบอร์โทรให้เพิ่น
แม่บ่มีเบอร์โทรเดียวบ่มีโทรศัพท์
บ่แม่นเฉลี่ยขายตัวเท่าไรงวดไทยนี่
ยังเฮ็ดบ่ เขาซื้อมาให้ก็บ่จ้ะ
บ่แม่นงวดไทยนี่ปกติขายตัวเท่าไรนี่จังซี่นี่
แม่สิขายตัวนี้95
ตัวนี้9,500บ่
ตัวนี้9,000บักเด้
ตัวนี้9,500ตัวนี้9,000เนาะ อะไรเขากระปอกระแปนั่นล่ะลูกป้าลูกคอก
บางนั้น 65บักมุมน่ะ กว่าเจ็ดแปดนั่นตัวละ5,000กว่า
6,000ตัวละ5,000กว่า
แม่ลูกนั่น10,000
ฮะ
นั่นอีจอยๆกับลูกมันเด้
อ๋อจะจอยก็ลูกหรือแม่มันบ่
จ้าจ้า ตัวละ10,000ตัวละ
10,000เด้อเอา
ผมได้ขายนะ
ตัวไหน
ขาย40,000นะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ผมสิบอกเด้อถ้าผู้ใดอยากได้งวดไทยเนี่ยมากลางสนามเนี่ยแม่ยายยังเกาะซื้อแม่ยายยังเกาะ
จอยแม่ยายจอย
แม่ยายจอย
ถามจะแจคุณจอน
ไม่ใช่จอยไม่ใช่อ้วน
แม่ยายจอย อุ้ยโอ้ย
แม่ยายจอยแม่ยายอ้วน
แม่ยายจอย ตะการพืชผลเด้อพี่น้องครับมาเอาโลดพี่น้องบุขาด งวดเราสีราคาจำเจ้าตัวต้นนี้ตัวเล็กกับ6,000บ่
ตัวนี้6,500
ใส่แม่ลูกมันตัวใดนี่บ่อีจอยนี่บ่แม่ยายจอยนี่บ่
10,000ตัวนี้
10,000เด้อตัวนี้เด้อ ตัวไหนแม่นบ่สองตัวนั่น
สองตัวตัวละ75
สองตัวนี้ตัวละ7,500
จ้า15,000
เอาตัวนี้แหละแม่
ตัวนี้9,000จ้า
ตัวนี้9,000อีแม่นี่ต้นเท่าไหร่
อีแม่เรียก95
95มาเอาอยู่สนามครับ เอา เบอร์โทรว่ามีได้พี่น้องบ่ให้ใส่ให้
บ่มีแม่เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น เอา แม่ยายจอยชาติไอ้ตะการพืชผล เอางอมาบ่เฮ้ย นี่เขามาถามอยู่นี่ ถามอยู่ เราสิเอางวดหน่อยมาตัวเนาะเราสิบ่งวดใหญ่มาสไตล์เพิ่นนะ
งัวหน่อย
งวดหน่อยๆทุน
ปากได้จูมั่วมาไก่คนหน่อยก็ได้
เออ ใส่ละงวดแม่ลูกอยู่ไหนใส่ไฟใช้ท้ายเมื่อกี้ อุ้ย
บอกไทบ้านเพิ่นนำแหน่ราคาก็บ่ได้แพงดอก เพิ่นว่าแต่ YouTube มาแพงมาแพงห้องซื้อๆแม่น
มันมีช่องบางช่องที่ว่ามัน ปั่นขึ้นแต่ว่าช่องโชคดีนี่บ่เคยว่างัวขึ้นเด้
ครับ
ผมจะบอกว่ามีแต่ลงทางหน้าพี่น้องครับ
แม่น
มีแต่สิสุดไปทางหน้าเด้ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจแนวนี้เด้
ราคานี่ก็ห้องซื่อๆดอกบ่ค่อยได้ขายอีหลี
แม่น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 
<laughs> ห้องให้ต่อห้องซื่อๆขายอีหลีก็บ่ปานนั้นดอก
ครับ คันแม่นห้องถือแห้งตอนแล้วมาถืออีกแล้วนี่ต้องห้องไว้ราคาทำเพราะว่าไอ้เจ้าของงัวนี่สิมีราคาในกลางอยู่แล้วว่าของปุ๊บกูขายเลยสินะ เห็นบ่ล่ะ
ครับ
นี่แหละพี่น้องเวลาการตองงัวนี่ เพิ่นก็สิพยายามห้องให้สูงๆไว้ล่ะบัดทีนี้คนซื้อก็อยากได้ต่ำๆสินะ มันต้องราคามันต้อง balance กันนะเขาเรียกว่าไอ้ อุปสงค์อุปทานเส้นกากับเส้นตัดกันปุ๊บนั่นล่ะมองขาย
ครับ
ครับ อุ้ย